โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับก็อยู่กับผมครับ RNW ครับและนี่ก็อยู่กับเกม League of Legends อย่างเช่นเคยนะครับวันนี้แชมเปี้ยนที่ผมจะนำมาสอนกันนะเป็นแชมเปี้ยนตำแหน่ง jungle นะที่ถูกมาใหม่ล่าสุดนะครับนั่นก็คือ Lilia นะครับผมขอหาแป๊บนึงมันอยู่ไหนวะเนี่ยผมน่าจะเล่นไปเยอะแล้วนะแต้มมันก็น่าจะขึ้นมาเยอะอยู่ครับนี่ฮะ Lilia นะครับอ่ะแชมเปี้ยนตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่ถูกมาในตำแหน่ง jungle ล่าสุดนะครับแล้วความสามารถก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเรียกได้ว่าเป็นเรียกว่าตัวนะแต่ปัจจุบันสำหรับผมแล้วเป็นตัว top meta สำหรับผมเลยก็ว่าได้แบบว่าเอาไว้ใช้ในการไต่ rank ได้เอาไว้เล่นแบบเออถ้าเกิดไม่มีอะไรเล่นจริงๆก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วเล่นออกมาได้ดีนะครับคือความสามารถมันค่อนข้างดีอะทำให้การเล่นมันค่อนข้างง่ายนะครับอ่ะคราวนี้มาดูความสามารถของตัว Lilia กันก่อนนะครับผมความสามารถของตัว Lilia เนี่ยเป็นตัวที่มี damage สูงเพราะว่าความ skill ของเธอเนี่ยเป็น skill ประเภทสร้างความเสียหายอ่าแบบเป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี สูงนะครับ ความทนทานคือตัวเธอบางมากนะครับโดนอะไรเข้านิดหน่อยตายแล้วนะครับการ ซี ซี นะครับมีในระดับกลางนะครับมีทั้ง slow แล้วก็หยุดตรึงการเคลื่อนที่นะครับแล้วก็ mobility อยู่ในระดับกลางเพราะเธอเป็นแชมเปี้ยนเคลื่อนที่อยู่แล้วนะครับอรรถประโยชน์ก็คือพวกสร้างสร้าง ซี ซี หรือ debuff ต่างๆนะก็อยู่ในระดับกลางๆให้กับเพื่อนร่วมทีมนั่นเองนะครับตามความตามนั้น Lilia ก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในแชมเปี้ยนที่เล่นยากพอสมควรนะครับ ตามนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในเกมแล้วกันนะผมวันนี้ผมจะทำแบบพิเศษแล้วกันจะลองเข้าไปเล่นในเกมดูนะจริงๆกลับว่าจะเล่นกดในโหมด rank แต่ขี้เกียจนะครับเพราะว่าเพิ่งไต่ rank มานะครับก็แตะ rank ก็พอรีกลับมาบ้างละ ตอนแรกผมไปอยู่ตอนแรกจากโกสองเกือบเกือบ up มั้งไปอยู่ที่โกสามเกือบเกือบลดเหมือนกันตอนนี้เด้งมาอยู่ที่โกสามแล้วก็เก้าสิบเก้า แอล พี นะถ้าเกิดชนะอีกตาหนึ่งก็ขึ้นเลย
Sleepy time. Woof.
โอเคนะแชมเปี้ยนในเกมนี้ก็เป็น เลบลองนะฮะ มอร์ไฟนะครับฝั่งเขามาสี่คนนะจากสโมสรซาเวตหมดเลยครับจินนะผมอ่า อันนี้เป็นเซน่านะครับผมมอร์ไฟนะครับแชมเปี้ยนเป็นสาย skill ระยะกลางหมดเลยนะเนี่ย skill skill ยิงสายยิงไกลหมดเลยมีประชิดอยู่สองตัวนะมอร์ไฟอาจจะเล่น เอ พี ด้วยกดพีเตอร์อย่างนี้คงไม่ได้เล่นแทงหรอก โอเคนะฮะดูจากรูปทรงการออกของแล้วผมต้องได้ออกของประเภทหยุดหยุดแชมเปี้ยนสายวิ่งเร็วอะ จะได้ออกพวกสาย slow อะไรอย่างนี้เป็นต้นไม่ก็หน้ากากเผาแต่หน้ากากเผาต้องมาก่อนแหละวันนี้สร้างความเสียหายนะครับสามสิบเจ็ดบวกกับความเสียหายจริงซึ่ง skill นี้จะสเกลตาม เอ พี ที่เรามีนะครับ ตามนี้ก็คือเวทที่เราออกจาก skill นี้เท่าไหร่ความเสียหายจริงก็เช่นกันนะครับผม ส่วน skill passive นะครับเผาเป็นมา ห้า เอช พี ในช่วงสามวิ skill นี้จะแรงขึ้นกับสัตว์ป่านะครับยิ่งเลเวลเรายิ่งเยอะ skill นี้ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเวลแรกๆนี้จะแรงที่แค่สี่สิบนะสูงสุด ถัดมาท่าสองครับวัดเช้า F นะฟาดลงมานะสร้างความเสียหายเจ็ดสิบถ้าเกิดใครอยู่จุดสุดกลางจะโดนความเสียหายแรงขึ้นแล้วมันมาบวยด้วยเหรอโอ้โหเจ็บไปก่อนหนึ่งเม็ดหนึ่งเม็ดคืออะไรวะหนึ่งเม็ดคืออะไรวะ ไม่บ้าไม่บ้าไม่บ้าหูรอปั่นอยู่นะรอปั่นอยู่นี่ ทำฟอร์มเข้มโถ มาห้าคนเลยฮะเมื่อกี้ แต่เขาไม่มีซีซีอยู่ในช่วงต้นเกม เขาไม่น่ามาบุกหรอก คือเขามี damage อย่างเดียวไงเขาไม่มีซีซี วิธีการฟาร์มตัวนี้นะครับเผื่อหลายคนอาจจะไม่เคยเล่นกันนะครับ วิธีฟาร์มตัวนี้ให้เราฟาร์มแล้วทำการเดินตลอดเวลานะ อย่าพยายามอยู่กับที่ เพราะ Lilia ไม่ใช่แชมเปี้ยนสายโจมตีนะครับ ตัวบางด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตีแล้วก็เดินแบบนี้ครับ skill แล้วก็เดิน ผู้ผิด แบบนี้แล้วก็กลับไป skill นะครับ แล้วก็วิ่งออกมาประมาณนี้ เดินก็ระวังอย่าให้ไอตัวมัน reset นะ เพราะถ้าตัวมัน reset ก็เสียเวลาตีอีกรอบนะ เสียเวลากว่าเดิมอีก ตัว Lilia ค่อนข้างบาง เพราะฉะนั้นอย่าอย่าพยายามยืนฟาร์มสู้นะผม โอเคประมาณนี้ ถ้าเราเริ่มที่อุ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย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 ดูจริงดูจริงเลยจริงดูจริงเลยจริงเฮ้ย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  ช่วยหน่อยฮัลโหล มันไม่ มอไฟยอมอยู่ยอมเวลแค่นั้นเมื่อมาสู้กูเลยเนี่ยนะ มันมึงโหดจังวะ เลือดเราจะเสียเยอะนะครับตอนช่วงนี้เมื่อกี้ก็เจอมอไฟด้วยก็ไม่กล้าว่าจะเจอหรอกโอเคแล้วก็ทำการตีหลุมนี้ฮะแล้วก็ปา skill ปืดแล้วก็เดินนะครับถ้าเราเดินในระหว่างนี้เนี่ยเลือดจะเด้งเยอะนะครับถ้าเกิดเราใช้ smite ก็เลือดเด้งบึ้มเลย อ่าปาดเด้งเลือดไป เดินจุกนะผมถ้าไม่เดินจุกเราจะเสียเลือดหนักมากเพราะถ้าตีกับ raptor อย่างเงี้ยครับเห็นไหมแป๊บเดียวเลือดเราเด้งหวบแล้วเห็นไหมไม่ได้ใช้ smite เลย มีไก่ตัวนึง reset ไม่เป็นไร โอเคประมาณนี้เห็นไหมฮะ เมื่อกี้เลือดเราเหลือสองร้อยนะพอเราวิ่งจุกครับเราได้เลือดคืนมาเยอะเลย แล้วยิ่งเป็นกับไอ้นี่ด้วย ยิ่งเป็นกับมอนมูมูอย่างงี้พร้อมกับ Hunter Talisman เด้งบอกเลยว่าเลือดเด้งกระจาย ถ้าเจอมอนเดี่ยวๆอย่างเงี้ยครับอยู่ยากนะ เฮ้ยเนี่ยอันนี้ข้อเสียถ้าเกิดเราเดินอย่างเมื่อกี้แล้วเราลากเยอะเกินไปมันก็จะ reset นะครับนั่นแหละคือข้อเสียเลย มันวอร์ดมันรู้แล้วทุกท่านมันรู้ ไม่นะแป๊บนึงขอหน่อย ใจเย็นท่านจอมยุทธนี่เนี่ย slow แม่ง มาเด้มาเด้ต่อเป้าต่อเป้าต่อเป้ามาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาเด้ดอทดอทเอาเด้เอาเด้ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะวู้ฮู้ เอาปะล่ะครับ มานาหมดมานาหมดไอ้ยายามานาหมด กลับมาบ้านนะครับให้ออกเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ Codex นะครับให้เอามาเด้งเลือดก่อนเอ้ยเด้งไม่ใช่เด้งเลือดเด้ง skill ถ้า skill เรายิ่งเร็วก็จะยิ่งสร้างความเสียหายแบบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ได้เร็วขึ้นนะครับผมจำเป็นจำเป็น รองเท้าอย่าพึ่งนะครับผม Lilia ต้องการ item ประมาณสัก สองถึงสาม ชิ้นถึงจะโหดๆเลย แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บเจ็บยัง เฮ้ยตายได้นะ ไม่ตาย ไม่ตายปาดไม่โดนวงนอกเมื่อกี้ปาดโดนวงนอกตายนะ โอ้โห เมื่อกี้ skill โดนทุกครบ skill เลยนะฟาดโดนตรงกลาง skill สองก็โดน passive ก็เผาไอ้นี่ก็เด้งแต่เลอบ้องมันมีไอ้เหี้ยเนี่ย ไม่ Blasting Vein อะแรงเลยโอ้ ไม่มอง map ครับไม่มอง map ครับยังไคอยู่ครับผม ตายฮะไม่ต้องคิดอะไรมากเลย ไม่ยอมมองแมปตายเรียบร้อย คือถ้ารอดอะโคตรปาฏิหาริย์พูดเลย คือปัก control ward คือคนที่ออก control ward ไม่ใช่ว่าปักเออให้มันให้มันแสงสว่างเฉยๆนะเว้ย ต้องรู้ด้วยว่ามันจะมันจะเขาจะมาไม่มาต้องดูนะ ถ้าไม่ดูเงี้ยเสีย เลิก บอกแล้วสิบห้า สิบเอ็ดหนึ่งอ่ะ ทั้งเกมสิบเอ็ดหนึ่งอ่ะ มา gank สิ คือวอร์ดขนาดนั้นยังไม่เห็นแล้วไม่ถอยกันจะให้พูดว่าไงวะ ล้ำไปครึ่งทางบอกมา gank สิ อันนี้คือผมบอกเลยนะว่า เล่น jungle อ่ะ คือไม่คือหัวใจคนเล่น jungle อ่ะ ไม่เคยคิดกันหรอกพวกเหี้ยเนี้ย รู้แค่ว่ากูจะเล่น รู้ว่าใครแม่งพลาดด่าอย่างเดียว ไม่ดูเลยไง คือเขาล้ำขนาดนั้นอ่ะ มันใช่ความผิดผมไหมที่เขาไอเนี้ย อย่าทำมากูอย่างนี้เซ่แรงซะด้วย โอ้ยเจ็บหลบ บอกก็มาแก๊งสิ มึงดูมอไฟเถอะ ของแค่นี้รอดทีเดียวมันครึ่งหลอด ผมไม่ได้เอารูนลงรูรองเท้าไอ้ไม่ได้เอารูรองเท้ามาไง อ้าวเอ้ย ตายเรียบร้อย เป็นเอามากก็มาแก๊งสิ แล้วไปห้าวใส่เขาอย่างเยอะ เอาตายนะ เอาตายนะ ตายนะ ตายไหม กูไม่ตายเหรอ ถามจริง ถามจริงไม่ตายเมื่อกี้ what ไม่มีลินไดฮะ ถ้าเมื่อกี้มีลินไดอาจจะตายได้เลยนะ พูดเลยว่ามีคนมาแน่ หนี หนีเพื่อนยาก หนีเพื่อนยาก ทีเดียวหาย โอเคครับสำหรับ Lilia ผมขอสอนแค่นี้นะครับผมในเกมจริงก็ gameplay มีประมาณนี้นะครับผม ผมก็เล่นมาใช้เวลาเล่นมาสักพักหนึ่ง ถ้าเกิดใครมีเทคนิคเพิ่มเติมอะไรของ Lilia นะครับสามารถสอนกันได้นะผมผมจะเอามาไว้อ่านกันทีหลังในอนาคตนะครับโอเควันนี้ผม RNW ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ โอเควันนี้ก็สกอร์ damage นะ damage ผมน่าจะทำได้กลางๆอยู่นะ damage เยอะสุดในทีมครับผม ขนาดว่ายับขนาดนี้นะ ความเสียหายเราเยอะไม่ต้องแปลกใจหรอกครับเราเป็นแชมเปี้ยนที่สร้างความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดมาเลยไม่ได้ damage damage เยอะ นะครับโอเควันนี้ผม RNW ขอลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับใครคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแชมเปี้ยนตัวนี้ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับใครอยากสอนเทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับคอมเมนต์กันได้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับผมเจอกันครับ
遥か未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ上空すべて越えてあの日描いた僕が僕であるために、いつの日かページの続きが今日。